สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Roblox Map Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาฟาร์มเวลเนาะเพราะว่าเวลของผมตอนนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้แบบ ไม่ค่อยได้ฟาร์มเลย <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเรามาฟาร์มนะครับ ก็ให้ทุกคนมาที่เกาะใหม่เนาะ เออมาที่เกาะใหม่นะครับ แนะนำว่าถ้าฟาร์มเวลก็เป็นทหารเรือนะ จะได้ไม่โดนซิลนะครับ จุดรับ quest ก็อยู่ตรงนี้เลยเนาะ เราก็รับไปเลยปึ๊บ โอเค โอ้ yes โอเค นะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้เป็นผลมังกรนะ ผมแอบไปฟาร์มมาแล้ว อืม แอบฟาร์มไงล่ะ เดี๋ยวขอลากมอนก่อนนะครับ อันนี้ก็คือการสัมผัสมอนครั้งแรกของวายเลยนะ เออ ของผมเลย นี่จริงเลย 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 จริงเลย เดี๋ยวมาดูท่าท่า F กันก่อน อื้อหือ โคตรเท่ อื้อหือ โอ้โห มัน มันค่อนข้างที่จะเท่นะ อัปเดตมาใหม่นะ สมกับที่รอคอยนะครับผม ไป ฟันไป ผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่า มัน มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า เอ่อ ในการที่จะเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขของ เรียกว่าอะไรเอ่ย เงื่อนไขของการทำ อธิบายยากจังวะ <laughs> เงื่อนไขของการแบบทำ วี สอง อะไรอย่างเงี้ย ผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะว่า เออ มันลดมันยังไง เดี๋ยวผมไปฟังเขามาก่อนเนาะ อันนี้ก็ยังไม่เข้าใจนะครับ เราก็ใช้ไปก่อน ตัวนี้ผมก็ชื่นชอบเป็นพิเศษเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะตีธรรมดาได้ด้วยนะ เป็นอะไรที่แบบ โอ พี จัดๆ อุ้ย เดี๋ยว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  จะตายห่าขวงเอ้ย ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีการไปตีไปต่อยกับใครเนาะ ก็จะเป็นการฟาร์มเวลชิวๆคุยกับคนดูไปก่อนนะครับ ใครที่อยากดูผมไลฟ์สดอะคอมเมนต์ด้วยนะ เดี๋ยวมาไลฟ์สดนะ อาจจะไลฟ์ อาจจะไลฟ์ใน YouTube หรือว่าจะ TikTok แฟนนะครับผมฝากติดตามกันด้วย ทุกคน เออ ตามกันหน่อยเด้อ เออในการอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย มึนหัว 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 เราก็อัปเดตมารอบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคนะ ส่วนตัวผมนะ ผมว่าโอเคนะครับผม โอเคในที่นี้คือโอเคตรงไหนใช่ไหมทุกคน แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอฆ่าตัวนั้นก่อน โอเคในที่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะคุยไปด้วยฟาร์มไปด้วยเลยกันเนาะ การอัปเดตมาใหม่นะครับ รับเพจใหม่ก่อน อัปเดตมาใหม่นะ หนึ่งเลยนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนทางด้านของภาพอนิเมะเนาะต่างๆนะครับ อืม จุดรับ quest อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ยังจะงงๆอยู่นะ เพราะว่าเพิ่งจะได้กลับมาฟาร์มนะครับ โอเค มาเข้าเรื่องกันต่อเลยดีกว่านะครับ การอัปเดตครั้งนี้นะ ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะ เอ่อ ไม่ค่อย ผมไม่ค่อยปลื้มนะ ทางด้านของอาวุธนะครับ อาวุธ ยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับผม เย่นดาบกาวิตี้ผมนะครับ โอ้โห ผมนี่โคตรไม่ชอบเลย และยิ่งแบบว่าเอาของมาติดหลังอะไรอย่างเงี้ย อย่างกีตาร์มาติดหลังนะครับ เรียกได้ว่าผมนี่ ไม่ชอบเรื่องนี้มากๆเลยนะ อุ้ยท่าใหม่มาแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาดูของกันก่อน นี่นะครับ อย่างกีตาร์นะมาติดหลังอย่างนี้ผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบเลยเนาะ อ่า แล้วก็ดาบมาไว้อย่างเงี้ย คือมันไม่เท่เลยอะ เออ ดูดูดูดาบ เฮ้ย เฮ้ย โอเคอยู่นะ ดาบโอเคอยู่นะ เคลือบมาคีนะ เดี๋ยวลองไปเคลือบเนี่ย ก็โอเคอยู่นะครับ แต่ถามว่าถ้าเลือกแบบเดิมได้ เฮ้ย เฮ้ย ใครนี่ ใครนี่ เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อ๋อ ลูก ลูก ลูกแคนผม ลูกแคนผม อย่าตกใจ อย่าตกใจ <laughs> ตกใจ <laughs> โอเคนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ใจเย็นดิ ใจเย็นดิ มาเดี๋ยวมารีวิว skill ใหม่กันเลยนะครับ ก็คือ skill X นะ เดี๋ยวขอลากมอมก่อน นี่นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ skill X นะ กดค้างแล้ว โอ้โห โอ้โห พระเจ้าจอร์จ ใครว่าไม่เท่ไม่สนใจ ผมนี่โคตรเท่เลย ดูใหม่ครับ ดูใหม่ครับ ดูได้ทั้งวันครับ skill นี้ อือหือ อือหือ อลังการงานสร้างกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ชอบนะ ชอบนะ ขอดูได้ทั้งวันอะ อือเป็นการจับไถลแล้วก็ทุ่มลงพื้นนะครับ แล้ว damage อย่างแรง เฮ้ย พี วี พี ต้องดีแน่ๆเลยนะครับ ผมว่านะ ตอนนี้ผมก็จะเออเออก่อนนิดนึงนะว่าฟาร์มตรงไหนบ้างนะครับ โอ้ย เออ นิดนึง <laughs> มามาถึงกันต่อรีวิวนะครับ แล้วก็ปุ่มนะ ส่วนปุ่มที่ปรับมาใหม่นะครับ ทำให้เข้าใจง่าย แล้วก็มีเวลา cooldown โชว์นะครับผม ทุกคนจะเห็นไหม มุม มุมขวามือเนี่ย เวลาผมกดเผาปุ๊บ อะไรเงี้ย เขาก็จะมีเวลา cooldown นะครับ ก็คือ สามสิบวินะ แล้วก็จะกลับมาใช้ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ เออ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วการโซ ผมมองว่ามันง่ายขึ้นนะ เหมือน เหมือนเรารู้ว่าเรากดติดอะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองโซให้ทุกคนดูนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวผมจะโซดูนะครับ ผมจะโซไปหามอนตัวนี้เนาะ เนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้ เนี่ย อ่า โอเค เดี๋ยวโซไปหามอนตัวนี้นะ โอเคนะ โอเคไหม โอเคไหม เอ้ย ขอลงมาตรงนี้ละ เดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่า เอาผมจะโซมาตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ นี่นี่ เดี๋ยวผมจะโซ โซวาไป แล้วก็ combo ตัวนี้ อ๋อ เหี้ยกดไม่ติด โอ้ เขินเลย เฮ้ย เนี่ยเห็นปะ มันกดแล้วมันโดนเห็นไหม ถ้าเราจะกดยกเลิกก็ได้เห็นปะ นี่นี่นี่คือมันมีข้อดีเว้ย แล้วเนี่ยก็คือโซไปก็ติดเลย เนี่ยผมมองว่ามัน มันเป็นอะไรที่ดีนะ ดีกว่าเดิมนะครับ ส่วนตัวนะ เออ ย้ำว่าเป็นความคิดส่วนตัวนะครับผม เออ อย่าไปเหมารวมนะว่ามันแบบ เออ พี่มันใช้ไม่ดี คนดูก็คอมเมนต์ด้วยละกันว่ามันดี อื้อโอ้โหท่านี้คือแบบโคตรเท่แล้วผมยังไปแอบเห็นมานะครับว่าหมัดดราก้อนนะครับปรับมาใหม่เนาะอ่าหมัดดราก้อนนะครับปรับมาใหม่นะเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูเลยนะครับแต่ยังไม่ใช่ อี พี นี้นะอาจจะเป็น อี พี หน้าแล้วกันเนาะรีวิวเนาะเดี๋ยว อี พี นี้ขอฟาร์มผลมังกรไปนะครับอาจจะฟาร์มไม่เสร็จนะเดี๋ยวจะมาฟาร์มคลิปหน้าต่อวันนี้เราก็จะมาคุยถึงเรื่องของรีวิวนะครับกับคนดูเนาะคลิปผมอาจจะไม่ค่อยได้ลง พี วี พี นะช่วงนี้เพราะว่าค่อนข้างที่จะติดงานแล้วก็ไม่ค่อยว่างมาทำคลิปนะครับทุกคนเข้าใจกันหน่อยนะ ไปเป้าไอ้เต้าผมก็ยังจะอัพลงเรื่อยๆนะจะเป็นคลิปติ๊งต้องของผมอะ <laughs> เออนะครับเฮ้ยติดเฮ้ยแอบเหรออือโอ้โหสามพันเจ็ดครับผมแล้วติด burn ด้วย burn แรงด้วยนะผมว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ง่ายขึ้น hitbox มันน่าจะใหญ่ขึ้นนะ skill นี้ skill Z skill X ก็ผิดโอเคฟาร์มชิวๆไปก่อนนี้เดี๋ยวเราไปฟาร์มข้างบนเนี่ยเนี่ยโซให้ดูเห็นปะผมว่าการโซมสำหรับในโทรศัพท์มือถือมันง่ายขึ้นนะครับมันทำให้เรารู้ว่าเออเรากดโซแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันผมว่ามันดีขึ้นนะตรงนี้คือ จี เอ็ม เขาแก้มาให้อยู่นะเออใครที่บอกว่าเล่นยากในมือถือก็คอมเมนต์ได้นะครับส่วนตัวผมยังมองว่ามันก็ยังเหมือนเดิมนะอืมฟันไปฟันไปเอ๊ะส่วนเวลาเปลี่ยนผลเนี่ยนะมันมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานกว่าเดิมนะครับมันก็คือต้องต้องใช้เวลา cooldown ในการยืนยันนะเหมือนแบบว่า จี เอ็ม อาจจะแก้มาเรื่องที่แบบว่าเออเผลอไปกดเปลี่ยนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแบบเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะกดเปลี่ยนผลเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไปกดเปลี่ยนอ่ะ จี เอ็ม เขาอาจจะแก้มาให้จุดนี้นะครับเวลาเราจะเปลี่ยนผลเนาะตรงนี้ก็อยู่ที่คนชอบเหมือนกันเนาะใช่ปะเออเนาะชิวๆไปเราอย่าไปซีเรียสนะครับผมเราเล่นไปแบบเล่นเพื่อความสนุกไงเรายังไม่ต้องไปซีเรียสหรอก พี วี พี ผมว่ามันก็ยัง พี วี พี ได้เหมือนเดิมนะเกมเนี้ยแล้วผมเปิดเผาได้เปิดเผาก่อนอุ้ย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 เพิ่งเห็นว่าถ้าเปิดเผามันเท่ขึ้นนะเออนะมันเท่ขึ้นนะครับเซียวอ่ะเฟี้ยวเซียวแบบโอเคผมว่ามันเฟี้ยวขึ้นนะทุกคนทุกคนว่ายังไงผมว่ามันเท่ขึ้นนะเนี่ยมันเท่ขึ้นนี่นี่มันเท่ขึ้นนี่นี่โอ้กดหัวชิวๆไปครับมาตรงนี้เรากดกีตาร์อัดไปลงพื้นเรียกว่าฟาร์มเร็วฟาร์มไวครับผมอ่าฮะอ่าฮะโอเค คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคนที่หวัง อยากผมอยากที่จะทำคลิปลงช่องนะคลิปช่องเราจะไม่ได้แบบไม่หาย คลิปยังจะมีตลอดนะครับทุกคนผมยังไม่ไปไหนเนาะช่วงนี้ผมกำลังเคลียร์ธุระส่วนตัวนะครับผม โอ ซี โอ ซี อ่ากำลังเคลียร์ โอ ซี เรามาดูท่าสวยๆกันดีกว่า จุ๊บดูครับโอ้โหมันแบบ มันจับเหวี่ยงลงพื้นมันเป็นอะไรที่เท่มากเลยอะคนดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆเลยให้ดูชัดๆเลย โอเคแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเคลียร์มอนก่อน อืม มาตัวนี้น่าจะกดพื้นหัวก็ตายแล้วมั้งโอเคสวย มาครับเรามาดูท่านี้แบบสวยๆหล่อๆกันดีกว่า เออเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้โอเค ดูครับ เนี่ยโอ้โหแล้วไปติดหลังคาคนดูเห็นหรือเปล่าวะ เห็นอยู่แหละมั้งเออ อะไรวะเนี่ยคุยกับใครวะเนี่ย คุยกับใครวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหแล้วดูอย่างไกลนึกว่าโปร โดน อืมอืมฟัน แล้วกิจกรรมน่าจะเยอะกว่าเดิมนะครับตรงนี้ผมยังไม่รู้นะว่ากิจกรรมเขาใส่อะไรเข้ามาบ้างนะแต่ว่าใส่มาเยอะอยู่ เออเหรอ งั้นเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มเวลให้มันใกล้ถึงสองร้อยห้าสิบกันดีกว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราฟาร์มถึงแค่ ท่าสี่แล้วกันเนาะเออ อาจจะไม่ได้ตันนะครับเพราะว่าผมต้องไปเคลียร์งานต่อโอเค งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา โอเคงั้นเดี๋ยวไว้ผมมาฟาร์มใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะเป็นการมาฟาร์มเวลแล้วก็คุยกับคนดูนะใครที่อยากพูดคุยเรื่องอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวไว้เรามาคุยกันนะครับก่อนนี้ก็ ไม่ปรับใหม่นะแต่ว่าจะเป็นการเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็เกม Blox Fruits ยังเป็นตัวเกมที่ค่อนข้างที่จะสว่างขึ้นนะครับในมุมมองผมนะมองว่ามันรู้สึกว่ามันสว่างขึ้นนะครับแล้วก็การบินของผมมังกรเนาะเรามาดูการบินของผมมังกรบินขึ้นก็จะลักษณะนี้นะครับส่วนบินลงก็จะ มีเอฟเฟกต์ไฟนะครับค่อนข้างที่จะ เท่มากเลยนะเออ มันเท่มากเดี๋ยวเราปิดคลิปตรงนี้เลย โอเคนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับหวังว่าทุกคนจะหายคิดถึงกันเนาะผมค่อนข้างหายไปเป็นอาทิตย์เลยนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับเดี๋ยวไว้เคลียร์งานเสร็จนะครับอาจจะกลับมาทำคลิปแบบจัดหนักจัดเต็มลงแทบทุกวันเลยอย่าเบื่อกันละกันเนาะโอเค goodbye นะครับวันนี้ goodbye ครับ